นายเอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดงานมหกรรมวิชาการ ไชนาวาส เก้าสิบห้า วิชาการก้าวไกล ใต้ร่มพระบารมี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชน ณ โรงเรียนเทศบาล สาม วัดไชนาวาส โดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ให้ครูและนักเรียน ได้เผยแพร่ผลงานทางวิชาการที่ได้เรียนรู้ตลอดหนึ่งปีการศึกษา ให้แก่ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนทุกฝ่ายรับทราบ
มีทั้งเรื่องของการตอบคำถามเรื่องของการยินดีต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึง
เล็งเห็นเรื่องของการศึกษา นะครับ การจัดการเรียนการสอนนั้นเริ่มจากการศึกษาประกอบด้วยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่ตอนนี้
ทีนี้ก็มีการแสดงในเรื่องของมัธยมศึกษานะครับว่าเออเราจะเรียนต่อไปเนี่ยเราจะเรียนไปในทิศทางใดในด้านต่างๆทุกด้านนะครับในเรื่องของนักเรียนบางคนอาจจะเรียนไม่เก่งนะครับเราก็ถ่ายทอด
น่ารักมากเลยนะครับ
รางวัลต่างๆที่โรงเรียนเทศบาลสามวัดไชนาวาสได้รับ โดยเป็นการ
มืออาชีพอันนี้คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเทศบาลสามวัดไชนาวาสนะครับ วันนี้นะครับ
มีนักเรียนขอโทษครับคุณครูครับมีนักเรียนเมื่อจบจากเราไปแล้วม สามเนี่ยได้ได้รับความรู้ในเรื่องครับมาใหม่ครับผม
และก็ครูประภาพรนะครับในการ
ครับผม
ส่งเสริมนักเรียนนะครับ
ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
ครับผม เข้ามาครับขอบคุณครับ ประชาสัมพันธ์ครับนักเรียนที่จะรับรางวัลนะฮะ เชิญมาพบคุณครูประพรรักงานวันวิชาการในวันนี้นะฮะจัดเพื่อให้นักเรียนนั้นได้ เรียนรู้
นะครับในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษและก็การใช้ภาษาจีนนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับที่สามารถนำมาใช้กับโรงเรียนเราได้ เวลาเรามาใช้นะครับเราเรียนมาไม่ได้ทั้งหมดนะครับเราก็จำเป็นต้องนำมาใช้เป็นบางส่วนนะครับที่
เด็กชุดนี้นะฮะ
ครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีนะครับท่านมาถึงบริเวณงาน
ครับผม
วิชาการของเรา พระบารมีครับเราจัดกิจกรรมกันทั้งวันนะครับตั้งแต่ในช่วงเช้าต่างๆหมุนเวียนกันตลอดทั้งวันนะครับในเรื่องของการประกวดการแข่งขันเราจะมีการแสดงความสามารถนะครับทักษะของนักเรียนในเรื่องของการใช้คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามวัดไชนาวาส ท่านไพฑูรย์ภัทรโกศลสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
กระผม นายนิวัฒน์สุจิตารมณ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสามวัดไชนาวาส ขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรีเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม มหกรรมทางวิชาการ โรงเรียนเทศบาลสามวัดไชนาวาสพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถและมีคุณภาพ พร้อมที่จะปรับตัวต่อสถานการณ์ รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงต่างๆ
จากนโยบายการศึกษาแห่งชาติของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีที่สอดคล้องกัน ในเรื่องของการยกระดับคุณภาพ ของการศึกษา แล้วก็พัฒนาคุณภาพระบบ การเรียนรู้ ตลอดชีวิต
สาม วิชาการก้าวไกลใต้ร่มพระบารมีงานวิชาการ สองพันห้าร้อย ว่านะครับได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับ ลำดับสองวันเหรียญทองอันดับสาม อันนี้เป็นการประกวดของคุณครูนะครับ ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่แปด รายการต่อไป มาดีได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่สิบ ลำดับต่อไป เป็นที่
เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพของประชาชนที่นับวันจะประสบปัญหาด้านสุขภาพ เนื่องจากความไม่ปลอดภัยจากอาหาร เห็นได้ชัดคือในด้านการนำสารเคมีมาใช้ในการปลูกพืชผักและผลไม้
Them see, be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know.
จากคุณครู ขอเจ้า ขอโส ไม่นะ
จบไม่จบไม่รู้เลยครับ
คุณครู ไม่ถนัดเชิญพัฒนา ทำภารกิจ งานวิชาการ
ยิ้มเลยครับยิ้มเลยครับ
หาคนให้เก็บกิน แบกไปเพื่อให้ลมเงา คอยดูแล
นี่แหละครับเด็กอนุบาลนะครับอนุบาลหนึ่งนะครับเด็กอายุสามขวบนะฮะ ก็ เพียงเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนากล้ามเนื้อ
ต่างๆนะครับของแต่ละช่วงชั้นนะครับก็จะฟังเสียงแซกโซโฟนนะครับจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
นี่ถ้าคุณครูปัทมาพรขึ้นไปร้องนี่ก็จะ
บูธต่างๆก็จะเป็นการ แสดงความสามารถด้านวิชาการนะครับในการที่แสดงผลงานในกลุ่ม
ระดับชั้นไหนครับเนี่ย
อันนี้ระดับชั้นโตแล้วครับชั้นมัธยมครับมัธยมศึกษาตอนต้นครับใช่ครับ
อ๋อโต ตำแหน่งล่าสุดนี่ทางงานปกครองแต่งตั้งให้เป็นสารวัตรนักเรียน
เป็นสารวัตรนักเรียน
ลานลานอเนกประสงค์นะครับ
ลานอเนกประสงค์นะครับที่ที่จะใช้ในการ นอกจากพัฒนาการศึกษาเราก็จะร่วมกับชุมชนนะครับในการใช้สถานที่ได้ด้วยนะครับ
ครับผม
ในหลวงทรงห่วงประชาชน
แม้จึงเธอจากด้วยใจไปมีรักไม่สักพัน แล้วมาแก้คำโศกสันอะไรฉันจะจริงจริงเออ
ขอเสียงปรบมือให้พี่มหนึ่งนะครับ เป็นการแสดงที่ดีมากนะ